นี่ไงนัสเซอร์ดูสิ
นี่ไงท่านพ่อ อานที่เขาเอาไปซ่อนน่ะ
ไร้เดียงสานักองค์ชายนัสเซอร์ ท่านควรจะคิดให้ดีก่อนกล่าวหาเรา ถ้าพวกเราต้องการซ่อนอานม้าชิ้นนี้ แล้วข้าจะเอามันมาที่นี่ทำไม ขอบพระคุณพระเป็นเจ้า ที่ข้าได้ร่วงรู้แผนร้ายของท่านนัสเซอร์ และข้าได้บอกองค์ราชาไปแล้ว ไม่อย่างนั้นข้าคงต้องถูกพวกท่านสองคนใส่ความ
อืม
อืม อืม ข้าไม่ถือสาหรอก ถ้าท่านจะใส่ความอะไรข้า แต่ข้าก็เจ็บ ที่รู้ว่าท่านพยายามลบหลู่องค์ราชา องค์ชายนัสเซอร์ ถ้าหากว่าท่านอยากชนะการประลองขนาดนี้ล่ะก็ แค่บอกกับข้าก็พอ ข้าสาบาน ข้าจะไม่ยอมให้ลูกชายข้าลงแข่งขันประลองกับท่าน
ระวังปากตุรคาน
อืม
ท่านพ่อ โปรดฟังข้าก่อน โปรดอย่าเชื่อคำพูดของชาตูรคานเธอโกหก นี่เป็นแผนของเธอ
เงียบซะนะราเซีย
อืม
เจ้าไม่ควรใช้ความรักของข้าเป็นเครื่องมือ เจ้าไม่ควรใช้ประโยชน์จากความรักของข้า อืม
ลูกหม่อมฉันถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม แต่ไม่เป็นไรหรอก หม่อมฉันไม่อยากจะเห็นการนองเลือด ไม่ใช่ความผิดนัสเซอร์ หรือราเซีย หรือของท่านกุตุบ แต่มันผิดที่เลือดของเขา สายเลือดของเขา
อืม
ความจริงคือ รุกนุดดินเป็นลูกของเมียน้อย ยังไม่มีใครยินยอมให้ลูกของนางรำได้รับตำแหน่งผู้ปกครองของเดลี
อืม
ไม่แล้ว พวกเราไม่ต้องการตำแหน่ง ท่านอยากได้ก็เอาไปเลย เราคงมาอยู่ผิดที่ ไปกันเถอะ
ก่อนตุรคาร เจ้าทำให้ข้าผิดหวังมากองค์ชายนัสเซอร์
อืม
ข้าให้ดาบนี้เจ้า เพื่อเตือนใจเจ้า ให้กล้าหาญแม้ว่าจะต้องเป็นผู้พ่ายแพ้ แต่ข้าเสียใจ ที่เจ้าไม่เพียงดูถูกดาบเล่มนี้ แต่ยังทำให้ข้าต้องอับอายและเสื่อมเสียเกียรติเสด็จพ่อเจ้าพ่ายแพ้การประลอง ตอนนี้เจ้ายังจะโกหกเจ้ากำลังทำให้ข้าเสียความเชื่อใจในตัวเจ้า
อืม
ข้าราชาอัลทามัส
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเลยองค์ราชา คำพูดของท่านย่อมเทียบได้ดังกฎหมาย และมันย่อมไม่เปลี่ยนแปลง อย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไรเลย เพราะคำพูดของท่านอาจทำให้ประวัติศาสตร์ด่างพร้อยยังไม่อาจแก้ไขกลับคืน
อืม ข้าเบื่อจะเล่นซ่อนหาแล้ว จะอำพรางตัวทำไม เปิดเผยใบหน้าออกมาสิ ข้าอยากรู้ว่าใครกันที่รักข้าจนต้องสะกดรอยตามข้ามา
อืม อืม เออ
เจ้าเอง ซารุน บอกข้ามาตามตรง เจ้าคิดถึงข้าใช่ไหม เออเอออืม
พระเจ้า พระเจ้า
เอ้ย
ข้าดีใจเหลือเกินอ่ะที่ ที่เจ้ายังไม่ตายอ่ะ
อืม
ข้านึกว่าเจ้าไปเที่ยวบนสวรรค์ซะแล้วอ่ะ
เพื่อน นางฟ้าบนสวรรค์ยังไม่ค่อยสวยถูกใจข้าเท่าไหร่
อืม
ข้าเจอคนบนโลกที่สวยกว่า
อืม
ข้ารู้สึกถึงสายลม อืม ข้าได้กลิ่นหอมของความรัก
โอ้
อืมเออ
เจ้ายังเก็บผ้านี้ไว้อีกเหรอเนี่ย มานานแล้วนะ
ข้าเริ่มหลงรักเธอแล้ว และข้าเอาจริง
อืม
ข้า ราชาอัลทามัช ได้ใคร่ครวญอย่างดี และพระเจ้าเป็นพยาน ข้าขอประกาศมอบตำแหน่ง ผู้ปกครองเดลีให้แก่
อืม
องค์ชาย รุกนุดดิน
ฮะ อืม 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 อืมไป อืม
อืม
พิธีรับตำแหน่ง ให้ จัดขึ้นในวันพรุ่งนี้
อืม อืม